ท่านผู้ชมนะ วันนี้เราใช้รถไถขนนะท่านผู้ชมนะ แต่ละวันเราจะใช้คนนะ วันนี้เราจะใช้รถไถนะ นี่ครับทีมงานเขาครับ คุณลี่สุดหล่อครับท่านผู้ชม เต็มกล่องนะเราใส่นะวันนี้นะ
ออกย้ายออกมาหัน
เต็มกล่องเลยท่านผู้ชมเราใช้ตีนเหล็กนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราจะพามาดูนะ เราเมื่อยแบกแล้วนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราก็มาใช้รถไถคนเอานะ นี่ครับคุณลี่สุดหล่อครับส่งก็สโลอยู่เลยครับท่านผู้ชม ทีมงานเราครับ นี่ครับกองข้าวของเราครับท่านผู้ชมนะ
นี่ว่าตาก็ติดมาติ๊กหนึ่งผมก้อนฮะ
ทีมงานเราอีกทีมงานก็ไปเกี่ยวอยู่นู่นนะท่านผู้ชม
มา
จริงๆเจ้าเอาลงไปแล้ว
ไปแล้วนะขอร้อยเขาแน่เขาวันไหนนะขอ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมถึงแล้วครับ เราจะใช้ตีนเหล็กนะท่านผู้ชมนะ
รับก่อนผมไม่เอาลงไปก่อน
ก็เอามาใส่กล่องนะท่านผู้ชมนะ เรายัดเต็มกล่องเลยท่านผู้ชมดอกอย่างนี้ครับ นี่ครับของเราครับ มีอันสะท้อนแสงอีกนะ เพราะว่า มันมีแต่ ให้ใหญ่นะท่านผู้ชมนะ ให้ใหญ่นู่นเกือบเบิดเลยนะ อัดมารอบเดียว
ลงสองสามคนมันเต็ม
น้องไมมินท่านผู้ชม เพิ่นเอาขนมมากินอ่างอีกรอบนี้ เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวแล้วไหมท่านผู้ชมมื้อนี้ได้ นี่นะทีมงานเราเกี่ยวอยู่พุ่น โอ้ 2 4 6 7 คนท่านผู้ชม ทีมงานเราจะถอนข้าวลงนี้ท่านผู้ชม ทีมงานนะ นี่เนาะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าท่านผู้ชม เราจะเฮ็ดกล่องข้าวแล้วจะเอารถสีมาสีนะท่านผู้ชมนะ ตอนเฮาสีเดี๋ยวเฮาจะถ่ายให้เบิ่งอีกท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็เบิ่งเฮาขนข้าวลงก่อนท่านผู้ชม
นี่ มาขึ้นมา รถมาตัว มีคนหนึ่งแล้วขึ้นเทิงนี้เลย มาขึ้นเทิง ขึ้นป้อนเข้าลงมาให้ด้วยกัน เรียน
เฮ็ดจังได๋ไม่เท่าล็อกว่ะ ห่วย โตเคยเห็นอันนั้นเห็นโอ้ยจับฮุบเอาฮุบเอาฮุบมันสิปีนแล้วบ่อีลุงบัดนี้
อะไร
<laughs> ของเขา
ไม่ใช่
เอาตอนเกี่ยวนาแซงไม่เท่าล็อกเนี่ย พอเป็นผู้คนลงเขาถามว่าเฮ็ดอะไรไม่เท่านี่ว่าเฮ็ดใส่
ทีมงานเราท่านผู้ชมทีมงานเรา
เน่ เน่ พอ
ไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วผู้ให้กำลังใจเรา
เพื่อส่งล้านหมดเลย ผ่อนเงินแค่นั้น ร้อยเอามาให้พ่อผมแบ็คนะ ตัวนี้บางลีมากก็ ไว้ได้แล้วแรงเละ ไว้ในลีไอ้แรง ตั้งใช้เอวเจ้าได้ผมเล็กแล้วจะจ้าลงเออ มันยังบูเฮ้ยขึ้นนี่
อีกทีมงานเราจะพุ่นท่านผู้ชม
ป้อไม้ในมือ
ใครแต่มื้อนี้แบบแดดบ่แรงปานใดท่านผู้ชม
ตายละ
ทีมงานนะท่านผู้ชมทีมงานเราสีทนได้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่า
นี่เราส่งเขายัง
คนจะทนไม่ได้นะสีจะทนได้อย่างเดียวครับ
ทนได้แต่สีนะ
โอ้โหทนได้แค่สีครับ
ขึ้นไปเต้ป้อมา
สี TOA ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
นี่นะพ่อขึ้นไปรถเลย
ดูแล้วครับท่านผู้ชมนุ่งเสื้อเหมือนนุ่งกระโปรงเลยครับ อันนี้ครับทีมงานเสริมแล้วครับคุณลี่สุดหล่อครับ อ้าวเติมอีกครับท่านผู้ชมเติมอีกครับน้ำเปล่านะท่านผู้ชมนะ ทีมงานทางวันนี้ ไปเตอร์ท่านผู้ชมข้าวห้อง โอ้โคตรจะสวยนะท่านผู้ชมนะโอ้ นี่ท่านผู้ชมไม่ธรรมดางอยเลยท่านผู้ชม เสือเฮะท่านผู้ชมสีทนได้แต่ว่าคนทนบ่ได้นะท่านผู้ชม
ขึ้นมาเลยกระโลลิ
นี่จะเป็นหนองป่าท่านผู้ชมนี่ อาจจะเห็นเป็นน้ำใสน้ำอาบน้ำอาบท่านผู้ชม แต่ก็ตกแรงเขาก็จะได้ดูดป่าท่านผู้ชมมีป่าให้ด้วยนี่นะ นี่ทีมงานเรากำลังขนท่านผู้ชม
แต่ขนาด
2 3โมง 4 โมง
ตอนนี้ก็ครึ่งนึงแล้วท่านผู้ชม
2 3 โมง 4 โมง
นี่คุณลี่สุดหล่อนะท่านผู้ชมนะ อันนั้นเสือเฮสุดเท่ครับ
โยนมาพี่แล้ว
นุ่งเสื้อสีทนได้ครับปานนุ่งกระโปรงครับท่านผู้ชม
คนทนบ่ได้
โอ้โห แต่ว่าคนเริ่มทนไม่ได้แต่ว่าทนได้นะ เสือเฮแบบไม่ใส่หมวกอีกนะท่านผู้ชมนะ แบบตึงเกินนะทีมงานเรานะ
คน ให้เป็นระเบียบเลยครับเออโยนลงมาเลยครับเออ
เหยียบเสือ
นี่ท่านผู้ชม เราก็จะเข้ากองข้างในเลยนะท่านผู้ชมนะ
บอกเด็กพอละ
เพราะว่ากองเข้ามันใหญ่เกินนะ
โยนใส่เลยเด้อ โยนใส่มาเลย
โอ้โหคุณเล่เห็ด
ลงเสือ
อ้าวมันตกเนาะ
เออตั้งใส่มาเลย
คุณลี่ทำแบบมัดใหญ่ๆเลยนะคุณลี่ทำ
เออ
นี่เสือเห็ดโอ้โห
ลงละร้อยได้ละ
เกือบตกนะท่านผู้ชมนะเกือบตกลงอีโลอีแตนพอวิวนะ
อื่นมือ
อย่าเกิดนะผู้ชมอย่าเกิดทีมงานเรา
เราก็ไม่ลีลาครับมือแล้วก็ปั่นสิ
เดี๋ยวเราจะสีข้าวให้ดูนะท่านผู้ชมนะ
มือเราก็ปั่น
เวลาเราขนแล้วเราจะสีให้ดูนะ
หมดจากวันฉันคาน
ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ
เอาโยนมาแล้ว
ไทยซับลาวเต้
เครื่องรถแล้วครับท่านผู้ชม
โอเคแล้วเนาะ
นี่ครับคุณร้อยสุดหล่อครับ
เราไม่ลีลานะครับอื่นมือเรากับปั่น
คุณร้อยครับ
โยนมาแล้ว
เอาทางหมากมันเข้าในครับไม่ใช่แบบนี้ครับ
ตัวกระ เบิ่งคนนั่นลี
เดี๋ยวหมากมันจะล่นออกมานอกครับคุณลอยครับ คุณลอยต้องเอาหมากมาเข้านะตัวนี้นะตัวอื่นใส่อะไรก็ได้นะ
มีโค้ดบอก
ไม่ได้นะ
ลอยบอกโค้ดนะโค้ดไว้ถูกต้องแล้วครับ
อืม
ได้แล้วนะครับ
เห็นไหมของเขานะโอเคครับปลอกนี้ครับ
คนที่
เพราะว่าหมากมันจะไม่โหลงมาไก่จะตอดไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเลยครับวิธีกองข้าวของเราครับท่านผู้ชม
เอาคนให้แล้วยังร้อง
เอาว่ามาถึงหน้ากันเนาะ ตายเนาะ
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ดีๆเขาเหยียบพี่
ทีมงานเรา
เขียนรถเกียร์
สุดท้ายก็จบคลิปไว้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะเราจะไปกองข้าวช่วยนะเดี๋ยวเขาจะให้เอานะเพราะว่าเราไม่ทำอะไรครับ
สี่ทุ่มท้ายเขาจะให้
ถ่ายแต่วิดีโอครับ เดี๋ยวคุณลี่จะให้เอานะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะ อันนั้นก็บรรยากาศเกี่ยวข้าวนะท่านผู้ชม
ขึ้นมาเป็นระเบียบนะฮะ